คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนำเตยกับตามค่ะเราอยู่ที่หมู่บ้านร้างนะคะย่านบางนาค่ะ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ไปทำบุญกันมา
วันนี้ ใช่เราไปสะเดาะเคราะห์กันมาเสร็จแล้ว
ใช่ไหมครับผมตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่แถวบางนาเป็นหมู่บ้านร้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีทั้งหมด8หลังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้
เรียกได้ว่าหมู่บ้านนี้นี่ สร้าง
ครับ
คือเขาทำบ้านสวยมากเลยนะคะแต่ว่า
อือฮึ
หลักๆเลยที่หนำเตยจุดสังเกตแรกๆเลยก็คือว่าปลูกต้นปาล์มสองต้น
ครับผม
ซึ่งต้นปาล์มนี่เขาบอกว่าตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมันเหมือนกับธูปก้านเดียว
อืม อ๋อครับผม
แล้วเขาปักทางเข้าสองอันเลยปักคู่ตรงที่จุดที่พวกเราไปปักพอดีอะค่ะ
ปักคู่เลย วายครับ ครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้เราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมนี่แหละไปสำรวจพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะ
ว่าในหมู่บ้านนี้ที่เขาบอกว่าหมู่บ้านร้างเนี่ย จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ พร้อมไหมครับนำเตย
พร้อมค่ะ
ครับผมก็พร้อมแล้วยังไงเรา
ไปเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะไปค่ะ ค่ะตอนนี้เราจะเข้าหลังแรกนะคะ ขออนุญาตนะคะ โทษนะคะ
ก็เข้ามาส่วนแรกก็จะเห็นเหมือนกับ พื้น
โซนแรกเป็นห้องรับแขกเนาะ แต่ว่าทุกอย่างถล่มลงมาค่อนข้างหมดแล้วอะค่ะ
ใช่ครับ
คุยมา พื้นค่อนข้างเดินลำบากมาก
ทางขวามือเราจะเป็น บันไดขึ้นชั้นสอง
อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นค่ะ หลังนี้นี่เป็นหลังแรกซึ่งเมื่อกี้ตอนที่เราจะเข้ามา
ครับ
ผมได้เห็นเหมือนกับมีใครยืนอยู่ชั้นสองนะคะ
ในบ้านหลังนี้
ใช่ ตอนนี้เราขึ้นชั้นสอง
เดี๋ยวเรา
อันนี้คล้ายๆกับเหมือนบ้านที่มีคนมาอยู่แล้วนะคะ
เข้าบันได
หน้าต่ำเนาะเพราะว่ามันติดวอลเปเปอร์สวยงามเลยอะ
มีติดโปรเจคเตอร์ด้วย ชุดบันไดครับบันไดไม้
บันไดเป็น
ขัดมันน่าจะ ก่อนถึงชั้นสองจะมีห้องอยู่ด้านขวามือ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองเข้าไป
ห้องนี้เป็นห้องที่เห็นเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เราขึ้นอยู่ช้นสองแล้วจะมีสังเกตว่าจะมีหลายห้องนะห้องนอนประมาณ
มีพวงมาลัยัด้วย ใช่มีสาม
3ห้องใหญ่และมี1ห้องน้ำและสำหรับห้องที่อยู่หน้าเรานี้ก็จะเป็นเหมือนกับมีพวงมาลัยด้วยแล้วก็เป็นห้องที่หนำเตยเนี่ย
มีพวงมาลัยห้อยอยู่
บอกว่าเห็น
เมื่อกี้เห็นยืนอยู่ตรงนี้
สิ่งแปลกๆครับเดี๋ยวเราไปดูจุดที่หนำเตยบอกว่า
ยืนอยู่ตรงนี้
เห็นสิ่งแปลกๆกันนะครับผม
ยืนอยู่ตรงหน้าต่างเมื่อกี้ค่ะชุดขาวๆ
ชุดเรา
เนี่ยยืนมองพวกเราอยู่ตรงเนี่ยพอพวกเราจอดรถทางนี้ค่ะ
อ๋อ
เขาก็ยืนมองอยู่
ที่ผมเคยบอกว่าเห็นตรงกระจกสวยๆคือตรงที่เรายืนตรงนี้
เนี่ยอันนี้เรา ใช่ค่ะ
อืม นั่นแต่คิดว่าน่าจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด
หน้าต่างสวย
ในชั้นนะ
ไป ห้องข้างหลังก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะเหมือนกับ
เหมือนเป็นห้องนอนอีกเหมือนกันนะ
มีอีกสองห้องนอน มีห้องน้ำ ขอโทษนะคะ ห้องน้ำก็เป็นเคาน์เตอร์ทำดีเลยค่ะ
อืม
เป็นหินอ่อนด้วย คือบ้านออกแบบแบบ สวยเลยเนาะ
ครับผม
ออก modern แล้วก็บวกกับสมัยใหม่อะค่ะ แต่ดูจากลักษณะแล้วเหมือนกับน่าจะมีใครเข้ามาดื่มลงสุรา
ใช่อาจจะมีเพราะว่ามี ทิ้งหลักฐานไว้
ใช่มีทิ้งหลักฐานไว้ คุณผู้ชมคะต้องบอกก่อนนะว่าเวลามาบ้านร้างอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีผู้หญิงโดนฉุด
ใช่ครับ
เข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายก็อะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นเวลามาไม่จริงๆเราไม่ได้แนะนำให้ใครมาเลยนะคะ
ถ้าอยากมาที่ไหนก็บอกเรา ดีกว่าอย่างนั้นดีกว่า
เดี๋ยวให้พวกเราเป็นตัวแทนไปดูให้ละกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราดูห้องต่อไปนะคะ
ตรงนี้
อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ
คือประตูเร ริ่มจะหลุดออกจากกัน
ใช่
นะครับผม
อันนี้โครงตู้เสื้อผ้า แต่ห้องนี้เวลาเราเห็นแบบนี้ก็ยังรู้สึกเรายังมีคนอื่นอยู่เนาะ ยังไม่น่ากลัวสักทีเดียว
มันจะเป็นห้องนึงว่ามีตู้เสื้อผ้าต่างๆครับผมแล้วก็
มองด้านหลังไปเขาบอกว่าจะมีคลองอยู่อะค่ะ
ผม
เอาแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงแล้วกันเนาะ
เลยเนาะ
ทำดีมากเลยอ่ะ เหมือนห้องนอนในฝันของเด็กๆหลายๆคน่ที่บอกว่า
ใช
ขึ้นไปตรงนี้เป็นที่นอน และอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าสำหรับเด็ก
อืม
โอ้ยน่าเสียดายมากเลย
แล้วจัดห้องต่างๆได้ครบส่วนนะครับ
เขาทำดีมากเลยนะ แต่ว่าน่าเสียดายที่ต้องมาล้างแบบนี้นะคะ
อืม อันนี้ก็เป็นพวกเตียงเด็กๆนะถ้าต่างกับเด็กฝรั่งที่แบบเคยใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ใช่ค่ะ ไม่น่าล้างเลยอ่ะ เวลาเราทำรายการแบบนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราเห็นอะไรแบบนี้แล้วเราค่อนข้างตรงนิดนึง เนาะ
ครับผมเพราะว่า
ชีวิตคือความไม่แน่นอนจริงๆนะ ดังนั้นตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่นะคะ หมั่นทำบุญทำความดีกันเยอะๆเนาะ ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังที่สองนะคะ
แล้วตอนนี้เราจะเข้าทั้งหมด8หลังเลยใช่ไหม
เราเอาให้มากที่สุดละกันเนาะ
เดี๋ยวจะเก็บภาพฝากท่านผู้ชมเยอะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ในกาบ้านแรกผ่านไปก็ถือว่า
ก็ค่อนข้างจะโอเคค่ะ
<laughs> อันนี้เราอยู่หน้าบ้านหลังที่2ครับเรากำลังจะขึ้นไปรูปแบบบ้าน
ค่ะ ไม่เหมือนนะไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนไหมไม่เหมือนเนาะ ไม่เหมือนกับบ้านหลังแรกนะครับผม
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ
ค่ะ แต่ที่นี่ลมแปลกๆนะคะ ลมฝั่งเนี้ยแรงเนาะ
ใช่พัดมาเป็นวูบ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 
ได้ยินไหมวูบวูบ เป็นลมเป็นวูบวูบ
ครับเดี๋ยวเราทางขึ้นก็ค่อนข้างระวังระวัง
ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ
โอเคครับ ข้างในก็เห็นหินอ่อนกระจัดกระจายผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพื้น
ทุกอย่างพังหมดเลย เป็นพื้นหินอ่อนเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ แตกแล้วก่อนไปหมดแล้วนะครับนี่ก็ เป็นชั้นแรกนะ
ค่ะ
ครับ
ทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้น่าจะเป็นเหมือนกับ บันไอประตูที่สำหรับลงรถอะค่ะ อันนี้คงเป็น ของห้องรับแขกก็คงจะเหมือนตามลักษณะของหมู่บ้านทั่วๆไป
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้เข้าทางนี้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเข้าได้จริงๆค่ะ
ครับตอนนี้ต่างก็ยืนอยู่บนชั้น2แล้วนะครับผมแล้วก็จะสังเกตว่าบนชั้น2เนี่ยจะเหมือนมีห้องซอยๆแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ย
แต่จริงน่าสงสารนะ ลงทุนขนาดนี้
เยอะมากเลยแต่ตรงนี้ครับ
นี่เขาทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วด้วย
ไม่ แน่ใจว่าทำไมการทูบ
ทางเข้าก็แบบเป็นกลมๆ
ถึง ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ตก
พื้นเขาว่าปูอย่างดี
เต็มไปหมดเลย
เป็นดาวเป็นอะไร
ตรงนี้น่าจะมีคนที่เข้ามา
วูบนะแม่ตอนแรกปวดฉี่มาก
แล้ว ก็น่าจะมาจุด
แต่พอเข้ามาแม่งหายเลยอะ
ไหว้ ตรงนี้ครับผม อันนี้น่าจะ